สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเมื่อเราพูดถึงเรื่องของฐานข้อมูลหรือว่า Database หรือว่าโปรแกรมที่ใช้ในการจัดการ Database นะครับตัว Database เองครับก็จะมี concept หรือว่าขั้นตอนในการที่จะออกแบบตัวฐานข้อมูลนะครับ สรุปได้ประมาณ 5 ขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกครับเราก็ต้องมีการรวบรวมรายละเอียดของข้อมูลว่าเราต้องการที่จะสร้างระบบอะไรนะครับ หรือว่าเป็น Database ที่จัดเก็บ ฐานข้อมูลของระบบงานแบบไหนนะครับ ระบบงานของร้านค้าออนไลน์ การซื้อขายออนไลน์เป็นต้นนะครับ เมื่อเรารวบรวมข้อมูลได้แล้วนะครับ ว่าเราต้องการที่จะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ขั้นตอนที่ 2 เราก็จะมากำหนดโครงสร้างของตาราง หรือว่า Table ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือสร้างตารางขึ้นมานั่นเองจากข้อมูลที่เราได้รวบรวม ซึ่งข้อมูลที่เราจะเอามาจัดเก็บนะครับ เราก็ต้องดูว่าเราจะจัดเก็บข้อมูลอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ที่อยู่ของลูกค้านะครับ ก็จะต้องประกอบไปด้วยชื่อนามสกุล บ้านเลขที่ตำบลอำเภอ เขต จังหวัด รหัสไปรษณีย์ เป็นต้นนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่ 3 ครับ เราก็จะต้อง ขั้นตอนที่ 3 ครับ เราก็จะมาพิจารณาในเรื่องของ key นะครับ ว่า field ใดในตารางที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จะเป็น key หลักนะครับ หรือ field ใดที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็น key นะครับ ซึ่งก็จะมี concept ในการเลือก เราก็ต้องเข้าไปศึกษา concept ในการเลือก key อีกครั้งหนึ่ง และขั้นตอนที่ 4 ครับก็คือการทำ normalization นะครับ เราทำ normalization เพื่อให้การเก็บข้อมูลในตารางมีความ ไม่ซ้ำซ้อนกันนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้จัดเก็บข้อมูล ในโครงสร้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ ซึ่งถ้ามี field ข้อมูลที่ซ้ำกัน เราก็จะแยกเป็นตาราง ฐานข้อมูลหนึ่งอาจจะมี ตารางหรือว่า Table 10-20 Table เพื่อที่แยกการจัดเก็บข้อมูลให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งแต่ละตารางเมื่อนำเอามาเชื่อมกันก็จะมีความสัมพันธ์ทั้งแบบ one to one one to many หรือ many to many ขึ้นอยู่กับลักษณะของการกำหนดของข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่าง นะครับในการสร้างตารางนะครับ สร้าง field ต่างๆกำหนด